โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ กลับมาอีกครั้งกับเกม gta V ออนไลน์เมือง Passion Community นะครับ อยู่กับผม FILMMOMO นะ แล้วก็อยู่กับพี่ม่อเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้อยู่ อยู่ที่เอ่อ เลเบลนะ ตรงนี้คือเลเบลนะท่านผู้ชมเนี่ยคือเลเบล เดี๋ยวพาไปดู <coughs> เดี๋ยวเมื่อวานเนาะเมื่อวานทำอะไรนะ เมื่อวาน คลิปแรก <laughs> ก็ไปทัวร์ map ไปเฉยนั่นแหละแต่วันนี้จะพาไปทัวร์งานนะ ว่ามันมีงานอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่นะเลเวลจะเป็นคลังใหญ่ เออ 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 ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เปล่าครับผมดูสีกำแพงเฉย
อ๋อ สวยเนาะสวยไหม
สวยครับ
อ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรครับไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้วกำแพงสวยดีเนาะ
ไม่มีอะไรครับ
อ่าโอเค <laughs> กวนตีนกวนตีน ไอ้หนุ่มนี่ นี่นะของที่ผมเก็บไว้เมื่อวาน
สวัสดีครับพี่ชายทั้งหลาย ต้องการของอะไรหรือไม่
ต้อง
ขายของครับ
ต้องการหัวใจครับ ทำอะไร
เปล่าครับผมยืนเฉย
อ๋อ
นายเอามอไซค์เราไปขี่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตอมอแล้วนะ
ครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเบิกให้
เฮ้ยแฟนนายเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเสียงยังเด็กเลยครับไม่เอา
เอาไม่เอาอะ ทำไมนายไม่ใส่รองเท้าอะ
ไล่เบาครับ
ไรเบาอ๋อ
ใช่
โอเค เจอกันครับ
ครับ
จะเข้ามาฟาร์มที่นี่หรือเปล่า
โอ้ย
<laughs>
เกินตีน แล้วก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปอันนี้ก่อน พาไปโรงพยาบาลก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตุยเย่แน่เลย เห็นโรงพยาบาลอยู่แถวนี้ดินี่ไงโรงพยาบาลใกล้ๆ ไปโรงพยาบาลนี้ก่อน ยิ่งขับไปแบบเชี่ยทางอยู่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวก็แย่ <laughs> เดี๋ยวก็ตุย ระหว่างทางนี่ตุยแน่นอนอ่ะ ไปที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปพักผ่อนเพิ่มเลือดก่อน รีโหลดสักหน่อยแล้วกัน รีโหลดยังไงวะ ซื้อยาต่างๆได้ตรงนี้ เหรอ อ๋อเหรอ ขายอย่างนี้เลยเหรอ ยาแก้เครียดอ๋อโอเคห้าร้อยบาท ได้อยู่ นี่อะไรอ่ะ แผนที่จะผ้าพันแผลดีผ้าพันแผลทั่วไป มีเตียงนอนไหม โอ้สนุกเกอร์ What the fuck อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ ตอนนี้ไงเตียง กดอะไรอ่ะกด G ป่ะ E ป่ะ กดอะไรวะ H E J กดไม่ได้ไม่ขึ้นให้กดอ่ะ คุณมีเงินไม่พอ What the f เดี๋ยว เหรอ ไม่พอจริงด้วยแค่ยังไง แล้วก็กดเลยโอเคแล้วก็นอนเตียงใช่ไหม อ่ากด G นี่ไง <laughs> มันต้องเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็มานอน โอเคเรียบร้อยไป เดี๋ยวไปดูงานก่อน งานแรกคืออะไรวะเดี๋ยวไปดูแร่แต่เรายังไม่มีไอ้ที่ขุดนะ pickaxe อะเริ่มจากอะไร สาหร่ายเราไปแล้วไปดูแล้วเมื่อวานเนี้ย ไปงานอื่นเลยแล้วกัน ไปดูแร่ก่อนว่าเป็นยังไง น่าจะขุดไปได้เพราะว่าเรายังไม่มี pickaxe นะท่านผู้ชม เราไปทำ pickaxe ก่อนเดี๋ยววันนี้พามาดูงานเสียก่อนนะครับท่านผู้ชม ถึงแล้ว อันนี้คือเหมืองของเรา หึ เอาคือขุดได้เลยเหรอ Shit ขยะ เอออย่างนี้นี่เองโอเครู้เรื่อง อืมก็ขุดได้เลยนะท่านผู้ชมเออ ก็ดีอยู่หรือมันต้องหรือว่าแค่มีอันนี้วะเครื่องเครื่องตัดเหล็กก็พอแล้วหรือเปล่าวะ ไม่รู้วะ โทมัสให้มานะเนี่ย เครื่องตัดเหล็กอะ เราไปดีกว่าก็คือตรงนี้เราสามารถ เก็บได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปงานต่อไปกัน อ่าตรงนี้คือเศษเหล็กนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูกัน มันจะเหมือนกันนะกับไออยู่กลางแมป หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่พาไปดูกัน นี่นะไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย อันเดียวกันนะท่านผู้ชม เนี่ย อันเดียวกันนะเออ นะครับ อันเดียวกัน เดี๋ยวจะเก็บให้ดู จะได้มาเป็นเศษเหล็ก เห็นไหมหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชม ใช้สิบอันนะในการคราฟแท่งเหล็กหนึ่งอันนะท่านผู้ชม จะใช้เยอะหน่อย สิบพอดีปะแค่สิบก็พอละ วันนี้มาทวงงานเฉยๆนะครับ อันนี้คืออะไรอยากรู้มากเลย ไปดูก่อนได้ไหม เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตรงนี้คืออะไร ยังไม่ได้ไปเลย เหมือนจะเป็นแบบพวกแบบปลูกผักอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ ใช่ปะ มีจุดล่าสัตว์ด้วยตรงนี้ ใช่เหรอ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เป็นบัวเดินอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยนั่นไงหมู เฮ้ยหมู ตีหมูกันท่านผู้ชม ได้อะไรวะ เฮ้ย ตีไม่ได้อะ ตีไม่ได้อะ เอ้ยทำไมตีไม่ได้อะตีหมูก็ไม่ได้ บัวก็ ตีไปแล้วก็ได้อะไรไม่รู้ ไม่เห็นได้อะไรเลย สงสัยมานานแล้วตรงเนี้ย มัน ใช้ปลูกปะ ขอดูก่อนแล้วกัน อ๋อ คือมันต้องซื้อเมล็ดอ่ะ อ๋อ ต้องซื้อเมล็ด บัวรดน้ำด้วย แล้วเขาปลูกอะไรกันนะ สวัสดีครับ เอา เอา สวัสดีครับ ไปแล้วทั้งนั้นนะ <laughs> กูไปแล้วทั้งนั้นนะ ก็คือเป็นที่ปลูกเมล็ดปลูกผักปลูกอะไรเนาะท่านผู้ชม ก็คือจะปลูกอะไรก็คือมาตรงนี้เลยนะ ที่ปลูกพืชนั่นแหละแล้วผมไม่ปลูกไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวมาข้างหน้าเดี๋ยวมาถามเราก็ได้แล้วกันนะ อยากลองปลูกอยู่แต่เขาไปต่อไปดิทำไม่เป็น ตรงนี้คือองุ่นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวขอเก็บไปด้วยแล้วกัน มันจะเต็มเท่าไหร่วะ ขอเก็บไปสักสามสิบได้ไหม ฮะ นี่มันจะมีไอ้นี่ด้วยด้านล่างเห็นปะ อันนี้คือแอลกอฮอล์นะ ไอ้หลอดเนี่ย เออ แอลกอฮอล์ ไม่รู้ว่ามันใช้องุ่นไปคาบไล่เลยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะใช้องุ่นแหละ เพราะว่ามันขึ้นแบบเนี้ย ใช้องุ่นคาบได้ด้วยแหละ เอาไปสักสามสิบนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเอาไปสักสามสิบเลยนะ โอเค น่าจะไม่เต็มหรอกมั้งกระเป๋า หวังว่านะ เดี๋ยวต้องไปเก็บอันนี้ด้วย จะมีงาน อันนี้อะไรอ่ะ ขุดผลึก อันนี้น่าจะต้องใช้ละที่ขุด ขุดผลึกเนี่ยนะ เออ อันนี้เก็บเห็ดงานเก็บเห็ดอันนี้ มันจะต้องใช้เพื่อนไปด้วยหรือเปล่าเออใช้คน ไปด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ อะไร ไม่รู้อะคืออะไรไม่รู้ <coughs> อืม อันนี้คือส้มนะท่านผู้ชม ไล่ส้ม อืม อันนี้อะไรไม่รู้ มันจะเป็นที่ขายหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ โอเค อันนี้มีงานอะไรบ้างนะ มีงานไม้นะเดี๋ยวจะไปเอาไม้ด้วยเดี๋ยวพาพาไปดูตรงนี้ด้วย นะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ด้วยแล้วกัน มีกระดาษเนี่ย ไม้อ๋อนี่ไง นี่เหมือนที่หมอบอกเมื่อวานนี้นะท่านผู้ชม ก็คือเราต้องมีรถ สองคัน เอามาเก็บใส่ตรงนี้เก็บใส่สต็อกนะ มีรถเพิ่มนะ ทำงานไม้ฟาร์มไปแบบอืมนี่แหละ กลับไปกลับมาแล้วก็จะมาขายตรงนี้ทีเดียวเลย นี่มาขายตรงนี้ นี่มาขายตรงนี้เหมือนเดิมนะ แต่แค่เราต้องกลับไปกลับมาแค่ใกล้ๆเอง แค่นี้อืมนะท่านผู้ชม อุ้ยเยอะแล้วอ่ะ เฮ้ยสี่สิบสี่สามสิบสี่เลยอ่ะเอ้ยลืมดู โทษทีท่านผู้ชมเร็วจังวะเร็วมากเลย โอเคเดี๋ยวไป ตรงไหนต่อ ไปเอ่อเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อน ขุดผนึก นะ เฮ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้โหว้าวเกือบ เรียบร้อยครับมันต้องมีเอ่อเครื่องเครื่องมือขุดผนึก นี่ไงมันต้องมีเครื่องเครื่องมือขุดผนึกจริงด้วยท่านผู้ชม ไม่ได้ขุดไม่ได้ต้องมีเครื่องมือขุดผนึกอาจจะเป็นที่ขุดอ่ะหรือไม่ก็ไอ้เครื่องขุดเจาะ นะ อืม สรุปไปได้นะ สรุปไม่ได้เราต้องทำที่ขุดก่อนนะ ต่อไปเป็นงานไม้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไป ตัดไม้กันนะเดี๋ยวพาไปตัดไม้กัน นี่นะงานไม้ก็เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม เข้าไปเลยอ่ะเก็บรถเรียบร้อยนี่เลยนะ เดินเข้าไปก็ นี่เคาะเลยนะอ่ะเคาะ <laughs> เคาะไม้เลยนะท่านผู้ชม โอเคไป โอเคสามสิบแล้วอุ้ยอย่าขุดดิ เรียบร้อยสามสิบสองนะท่านผู้ชม ทิ้งได้ปะ อยากลองอันนี้ดูอ่ะ ทิ้งสักสองอันอะ มันจะพอดีไหม ถ้าแบบเราทำแบบนี้อันนี้ทิ้งเลย อย่าซีเรียสนะผู้ชมไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสอย่าทิ้งเลย อยากลองดูอะ ว่ามันจะพอดีไหม ลองนะลองนะลองนะอันนี้คือลองนะ ยังไงเราก็ไม่ได้ฟาร์มแบบรอบเมืองอยู่แล้ว นะ ไป let's go ต่อไปเป็นงานเดี๋ยวพาไปดู งานอะไรเอ่ยเก็บส้ม เก็บส้มแล้วก็น้ำอ่าผึ้งนะ โอเคไป let's go ส้มแล้วก็ผึ้ง นะครับ อย่าลืมรัดเข็มขัด ด้วยนะครับ อืม หาหนึ่งหนึ่ง เพนนิ่งครับเฮ้ย อันนี้ไหนดูสิต้นส้มเป็นยังไง ไม่มีคนเก็บอยู่ด้วย ต้นส้ม อ่ามีมีเปลือกส้มด้วยอย่างนี้เองโอเครู้เรื่อง สามสิบจะเต็มไหมวะ มีสาวเก็บส้มอยู่ด้วย สามสิบมันจะเต็มไหมวะ ไม่น่าเต็มหรอกลองดู เรียบร้อยเต็มน้ำหนักเต็มโอ้ my god โอ้ my god เก็บก่อนได้ไหมขอเก็บก่อนได้ไหมเก็บพวกอันนี้ป่ะ พวกหินเนี่ย อันไหนเป็นน้ำหนักบ้างวะเนี่ย ไม่มีไป ยี่สิบเก้า สามสิบ เอออันนี้สามสิบพอดีป่ะ ไปน้ำผึ้งต่อ อันนี้คือเต็มเลยฟาร์มเต็มเลยอันเนี้ย Let's go น้ำผึ้งคือเราต้อง ตรงไปเลยใช่ไหม ใช่แหละป่ะ คงจะมีทางขึ้นที่ไปอยู่มั้งหรือเปล่า คงจะมีทางสะพานขึ้นไปหาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าน่าจะมีแหละ หวังว่าอย่างนั้น รังผึ้งมันไฮเทคยัง อ๋อเรียบร้อยน้ำหนัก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 เต็มเออโอ้ จะพูดได้ ได้แค่สามได้แค่สิบสามเองโอ้จบแล้วได้แค่สิบสามเองท่านผู้ชมสรุปคืองานที่เราฟาร์มมาก็น่าจะ ได้แค่สามงานนะ ได้แค่สามงานเองนะท่านผู้ชม ถ้าจะรอบเมืองอ่ะน่าจะอันละเท่าไหร่อันละสิบห้าหรือเปล่านะ ต้องฟาร์มอันละสิบห้าจริงๆเมื่องานละสิบห้า เออพูดง่ายๆงานละสิบห้านะท่านผู้ชม ถ้าจะรอบเมืองนะ ก็คือต้องดีๆอ่ะ กระเป๋ามันเต็มได้ด้วยนะ เออ ถ้ากระเป๋ามัน เต็มไม่ได้ก็จะดีอยู่ ต่อไป น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า เราน่าจะไปขายเลยนะ ขายตรงนี้เลย มาเดี๋ยวเราไปขายดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ขอไปทางดีๆหน่อยแล้วกัน ไม่อยากขึ้นเขาแล้ว <laughs> ขึ้นเขาแล้วมันอันตรายนะเดี๋ยวรถพังไม่เอา ขับดีๆดีกว่า รถเราจะแย่อยู่แล้วตอนนี้ จะพังอยู่แล้วเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยเหลืออยู่หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองรถอะ ไปลง โอ้โห ดูสิครับ ขายได้สี่ร้อยอันนี้ อันนี้ได้พันนะ โอเค ได้พัน พัน อ่า ได้มาเท่าไหร่ ได้มา สามพันกว่านี่แหละนะ เออ ถ้าจะให้คุ้มฟาร์มงานเดียวดีกว่า <laughs> นะ ไปฟาร์มอันนี้ดีกว่า เอ่อ อะไรนะ สาหร่ายนะ ไปฟาร์มงานเดียวดีกว่านะท่านผู้ชม อันนี้จะคุ้มกว่า เอ้ยกึกกะเฮืออ่า ชนไป เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ลืมไปว่าแถวนี้ เอ้านี่ไงธนาคารพี่นะ ปีน ฝากสัก สองพันได้ไหม สองพันพอ เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
จบแล้ว
ว่าไงครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ ทำอะไร
ฮะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้ทำอะไร ใช่เหรอ
อีกคนหรือเปล่าผมเห็น
ทำไมมันปวดปวด
เขาเขาต่อยพี่อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอคนไหนอะ
แล้วเขาก็ขับรถไปแล้วอะ
อุ้ยไปเร็วจังวะ
ผมจะตายแล้วพี่พี่มีช่วยผมได้ไหมอ่ะ
ช่วยได้อยู่อะหมัดหนึ่งอะ
โอ้ยใจเย็นพี่ผมเหลือศูนย์นะ
เอา เอาเหรอหมอก็ไม่มีอะหมอก็ไม่อยู่อะไปโรงพยาบาลป่ะ
มันฮิวได้ไหมครับที่โรงพยาบาล
เอาโรงพยาบาลก็อยู่ได้สิไปนอนเตียงไง
พี่พาผมไปหน่อยได้ไหมผมไม่มีรถอ่ะ
รถก็ไม่มีอะรถเองอะบอกไม่มีรถโอ้โหรถเท่อะ รถเท่กว่ากูอีก
อะไรนะครับ
เอาเปล่าอะ
อันนี้มันรถผู้เล่นใหม่อะครับ
ผู้เล่นใหม่เหรอ เอาเร็วกว่านั้นอะ อ๋อนี่คือโรงพยาบาลใช่ไหม เอา
ไปทางไหนอะครับ พี่มาให้ผมหน่อยได้ไหมอะ
โอ้โห ไม่ต้อง mark แล้วไหมอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
มันจอดรถขวางเราอ่ะ
เอา ทำไงอะ
เอาไงดีพี่ข้ามอะไรปะ
อุ้ย โหดร้ายเกิน
เขาจอดขวางเราทำไมพี่ลงไปถามเขาได้ไหม เขาอยู่ในร้านแต่งตัวหรือเปล่า
ไม่ถาม ไม่ถามไหม หรอครับ หรอครับ เดี๋ยวก็แต่งตัวอยู่เข้ามาได้ไงผู้หญิงเนี่ยนี่
เอ้าพี่เข้ามาก่อนผมอีกเหมือนกัน
โอ้ย
พี่ถามเขาดิ
หรอครับคุณ คุณ สวัสดีผมไหม
เขาไม่ตอบอ่ะพี่
คุณจอดรถขวางทางน้องผมอะ น้องผมชนรถคุณอะหัวทิ่มหัวตำ
เอาพี่ไปบอกเขาทำไมว่าเราชน
เอา แล้วเขารถจอดขวางทางไงไม่ขวางทางจะชนได้ไงเรา
ผมว่าคุยไม่รู้เรื่องอะพี่ผมว่าเราไปกันเถอะ
เอาไปดีกว่าไป
ดีนะเป็นผู้หญิง
เออ ถ้าเป็นผู้ชายอะ โอ้
ไม่มันมันกลับลำลำบากครับเมื่อกี้
อ๋อ รถแรงเกินว่างั้นเถอะ
ใช่ครับรถผู้เล่นใหม่อะพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ โอ้ย แล้วมันจะไต่ขึ้นไปทำไมวะนะแล้วกูนอนยาวเอ้า ขึ้นมาดิเอ้ย อะไรวะ
อ๋อพี่ไปไหนอ่ะ
สายเบลมันไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
เออ
สายเบลหลุดอะครับ
เออรถอะไรเดี๋ยวสายเบลไม่ดี
รถผู้เล่นใหม่ก็อย่างเงี้ยพี่มันไม่ค่อยดี
เออไม่ค่อยดีอะแย่ว่ะ
ต้องไปนอนตรงไหนอะพี่
มันต้อง อันนี้ก่อนไหมอันนี้คือจุดยา อันนี้คือจุดขายยาเออเราต้องเราต้องอันนี้ก่อนเนี่ยมาซื้อนี่นี่หกร้อยบ้านเนี่ย เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนชุดก่อน เออแล้วก็นอนเตียงเลยเนี่ยหาเตียงหาเตียงนอนเลยเนี่ยนี่นี่ กดจีเลยกดจี ได้ปะ ในนี้เปล่าในนี้เปล่า
มันบอกว่ามีคนนอนอยู่อะพี่ อ่ะแล้วพี่พี่ไม่นอนเหรอครับ
นอนทำไมอ่ะเลือดเต็มอ่ะ เพิ่งมาเหรอไง
อะไรนะพี่
เพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาวันแรกเลย
เชื่อเหรอ วันแรกมีสาวได้ไง
ฮะ
วันแรกก็มีสาวได้ไง
นั่นน่ะสิผมยังไม่มีเลยสาวอะ
เรเบลเว้ยสาวอ่ะ
คนไหนครับ
คนนั้นไง
อ๋อเขาเขาพาผมไปส่งเฉย
เอาเหรอ
ๆใช่แล้วผมก็ขโมยรถเขามา
เฮ้ย สาวติดได้ทรงเนี้ย
เท่เท่ป่ะพี่แบดบอยจัด
แบดบอยดิ
เมื่อไหร่เลือดจะเต็มอะพี่
ก็ เมื่อไหร่เลือดเต็มก็เมื่อนั้นแหละเร็ว
เอ้ยใจเย็นพี่
เอาเถอะ
อันนี้อันนี้พี่เพิ่งเข้ามาเล่นเหรอ
เพิ่งเข้ามาวันแรกอะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะเลิกเล่นเนี่ย
ถามทำไมอะ
ถามไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับฟู่หน่อยดิ
สวัสดีครับ
เออเป็นเป็นไป
อ๋อเป็นเฉยพี่ว่าเสียงผมมันเพี้ยนปะ
ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน
อันนี้อันนี้ผมถามจากใจพี่ว่าเสียงผมดูดีปะหรือว่าแบบ
ดูดีหล่อเลยแข็งเลยอะ
ปกติ โอ้ยไม่จริงอะ อะไร อะไรแข็งนะ
แขนขาอ่อนแรงแข็งไงเออเจอเสียงเองก็หนาวเลยอะเข้าใจปะ กลัวกลัว อ๋อโอเคเลนกลางอ๋อ โอเบรกไม่ดีเลยอะรถผู้เล่นใหม่ เอ้า โทมัส
ครับผม
เอ้า เพิ่งเข้ามาเหรอ
เอ้า ใช่เพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาเพิ่งตื่นวิ่งงานดึกไปหน่อย
อ๋อเมื่อวาน
วิ่งงานไม่ดึกอ่ะเช้าเลยอ่ะ
เมื่อวานทักไปแบบโอ้โห
อ๋อ
แต่เช้า
อืมเมื่อคืนอ่านั่นแหละ ไปทำงานนอกโลกน่ะไปวิ่งงาน
อ๋อไปวิ่งงานโอเคใครไม่รู้ เขาบอกผู้เล่นใหม่อะล่าสุดปลาอะไรใส่ผมก็ไม่รู้
ฮะผมไปปาอะไรใส่พี่ครับ
อะไรนะ
เองเองปลาขี้หมาสิพี่อะ
แป๊บแป๊บแป๊บนะเดี๋ยวโทรเอารถก่อน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้ไง
ไปไหนมาอ่ะ
อะไร
ว่าว่าไปไหนมาเหรอหมออะ
ไปทำงาน ไปทัวร์ไปทัวร์งานเฉยๆไปไปมีงานอะไรบ้าง
ใช่หรอหมายว่าไปทำงานบ้านได้รถโลมาละรถวันเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเบิกให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนอะ มา
มันเป็นรถโลอ่ะ
รถโลเหรอ
รถห้าสิบโลอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เอามาจากไหนอะ
มีคนใจดีให้มา
เว้ย
แต่งสวานวือเลย
ดีจังเลยอะ อยากมีคนใจดีบ้างอะ เก็บได้เก็บได้เท่าไหร่อะกิโลอะ
อะไรนะ
กิโลอะ
ห้าสิบห้าสิบโลมั้ง
ห้าสิบโลอ๋อ
ใช่ใช่ไม่รู้คนแบบนี้เฮ้ยแต่แรงนะลองดูลองดูลองขับดู
แดงอยู่เลี้ยวง่ายเลี้ยวเลี้ยวแบบโอ้โหจุกได้เลยอะ
ประมาณสี่วันครับ
เฮ้ย จกปูนจกปูน
วันไปเนี่ย
นี่เนี่ยจกปูนเลย
หึ
จุกได้เนี่ย
ไปไปลองมาแล้วไปเกมมาแล้ว
เอาเหรอ
รถแรงกว่านี้ยังยังโดนเลย
โอ้โห
แต่ว่ารถแรงที่ลองมามัน ล้อเดียวคือแบบไปไม่ได้เลยอะ
โอ้โหโอ้ย
อุ้ยพี่ขอโทษกดผิดครับ
เอา เป็นไร อืม
พี่มีสาวมีสาวเห็นปะ
ฮะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหนไหนไหน เอาเลยจีบเลย
พี่โชว์ดิ
โชว์อะไรจีบไม่เป็น
เอาลองดู
เอาไปเชื่อเอาสวัสดีครับ
ครับว่า
มีผัวยังครับ
มีแล้วครับ
นั่นกูบอกแล้ว
พี่ก็ถามเขาตรงเกิน
เอาเป็นคนตรงๆอ่ะ
เออหม้อหม้อ
เออ
หม้อสนใจเข้าครอบครัวไหม
ครอบครัวเลยเหรอ
ใช่ใช่มีคนมาชวนอ่ะเมื่อเมื่อวานเมื่อวานซืนอ่ะ
ไม่กี่คนอ่ะ
ประมาณห้า เขาจะต้องหายครบแปดคนมั้ง ชุดสูตรมีชุดสูตรให้ด้วย
เฮ้ย
อืมสูตร
แปดคนนะ
โม่โม่เคยเห็นไอ้นั่นปะของซิกซิกอะ
แบบไหนอ่ะแบบ แนวแก๊งเลยเหรอ
อ่าสีเทาอ่ะ สีเทาอ่ะมันเป็นครอบครัวเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะตั้งแก๊งแล้วรู้สึกว่าคนไม่พอมั้งหรือว่าเขาอะไรสักอย่างแล้ว
อ๋อ
เขาเลยทำย้ายมาทำครอบครัว
เดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอแบบรู้รู้รู้แบบ เบื้องต้นก่อน
ไม่เป็นไรเขาเขาไปตั้งไว้เถอะ ยังไงเราก็
อ๋อ
ต้องดิ้นรนกันอยู่แหล้ว
โอเคโอเคอ่ากี่โมงวะสิบโมง
เดี๋ยวลองโทรถาม โทรถามก่อนว่าเขาอยู่ไหม
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันนานเกินอ่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พอแค่นี้นะ โอเคท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ story มอเป็นยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผมนะว่า story นี้จะเป็นยังไง โอเคครับ ไว้เจอกันครับผมนะโอเคครับบ๊ายบาย